โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาวิ่งกันที่ สุสานเม่งหุยนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานะครับวิ่ง วิ่งชมสุสานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รองเท้าที่เลือกใช้ก็เป็นนี่นะครับ แตะพี่หมอนะครับ ก็จะมาวิ่ง ชมสุสานกันโดยใช้ แตะพี่หมอนะครับสำหรับระยะทางวันนี้ เดี๋ยวต้อง ลองดูนะครับว่า จะวิ่งได้กี่กี่กิโลนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมืดแล้วผมก็คง คงไม่วิ่งนะครับ ก็คงวิ่งแค่ วิ่งแค่พระอาทิตย์ตกดินนะครับว่าจะได้กี่กิโลเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ที่นี่ก็คง คงไม่วิ่งตอนกลางคืนครับ <laughs> ไปครับไปเรื่อยๆกันครับ ช้าๆชิวๆไปเรื่อยๆครับ ลองดู ไปเรื่อยๆ โอ้ ไปดูครับ เรื่อยๆครับ ก็เน้น ช้าๆชิวๆไปเรื่อยๆครับ อากาศก็ถือว่าดีมากนะครับตรงนี้ ตอนเข้ามาเป็น คอนกรีตนะครับส่วนตรงนี้มาก็จะเป็นแบบพวก ทรายก็หินกรวดครับเป็นแบบนี้ อากาศ อากาศแจ่มมากครับ ก็ เจอ หมาขวางทางอยู่นะครับหนึ่งตัว หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราวนแล้วก็ ออกไปอีกทางนะครับ นะ ถ้าตัวไหนหน้าตาเป็นมิตรเราก็จะ คุยกับมันแล้วก็ผ่านไป แต่เมื่อกี้ดูแล้วตัวเมื่อกี้มัน หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับก็ ไม่เสี่ยงดีกว่าน่าจะคุยไม่รู้เรื่อง ไปไปไป ลองดู วิ่งวนมาอีกทางนะครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆครับ ทางมันก็จะแบบอย่างเงี้ย ยาวๆวนๆครับก็ โอเคมากบรรยากาศก็โอเคครับผมว่า ลมพัดตลอดนะครับแล้วก็ มีแดดแต่ว่าแดดไม่ ไม่ร้อนครับเป็นแดดแบบชิลๆแล้วก็ลมพัด ลมพัดตลอดครับ ส่วนพื้นที่เลือกวิ่งก็เป็นพื้นเนี่ยครับ เป็นพื้นทรายครับ โอเคครับ ไปต่อ เขาให้หยุดแล้ว เราก็หยุดตามป้ายครับกลับไปทางเดิม <laughs> ลองดู เราเจอ ลูกวัวอยู่ด้วยข้างหน้าตัวหนึ่งลูกวัวลูกวัวเดี๋ยวใช่ลูกวัว นี่ อยู่เหมือนลูกวัวเลย บางแก้วบางแก้ว เพิ่งวิ่งได้ หกโลกว่าๆเลยครับก็ โคตรหิวน้ำเลย น่าจะอากาศมันแห้งๆมันก็เลยแบบ หิวน้ำพยายามวิ่ง วิ่งหาร้านขายน้ำนะครับก็ ก็หาไม่เจอนะครับร้านขายน้ำ ก็วันนี้ ไม่ได้พกโทรศัพท์มาแต่พก เงินสดไปด้วยยี่สิบบาทนะครับก็กะว่าเผื่อไว้ซื้อน้ำกินยี่สิบบาท แต่ตอนนี้ ไม่มีร้านขายครับ ก็หิวน้ำ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็วิ่ง วิ่งไปจนตะวันตกดินนะครับตามที่บอก ก็ถ้าตะวันไม่ตกดินก็ยังไม่กลับนะครับวันนี้ วิ่งชมสุสานครับ ตอนนี้ก็ เก้ากิโลนะครับก็ โคตรหิวน้ำเลยครับ โอ้ไม่มันไม่มี ร้านค้าแถวนี้ไม่มีร้านขายน้ำนะ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ อากาศก็ดีมากลมเย็นสบายแดดไม่ร้อนนะครับ ก็เหมาะ เหมาะมากครับสำหรับการวิ่งนะครับก็ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่กลัวหมานะครับก็ต้อง ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าที่นี่หมาเยอะนะครับหมาเยอะ มันก็จะมีทั้ง หมาหน้าตาใจดีแล้วก็หมา หน้าตาไม่เป็นมิตรนะครับก็ต้อง ต้องลองสังเกตเอานะครับแต่ว่า เรามาถิ่นเขานะครับเพราะนั้นเราก็ต้องไม่ ไม่ไปก่อกวนเขานะครับเราก็วิ่งของเรา ไอ้หมาเขาก็อยู่ของเขานะครับ แต่โดยรวมถือว่าโอเคครับแจ่มมาก ตรงนี้ครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ โอ้หิวน้ำเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ โอ้ ตอนนี้นะครับตรงนี้ครับ ตะวันก็ จะตกดินแล้วนะครับนู่นตรงนู้นครับไม่รู้ในกล้อง โกโปรเจนไหมครับ ใกล้ได้เวลาที่เราจะ ต้องเพ่นไปกินน้ำแล้วครับนู่น ใกล้แล้ว วิ่งแค่ตะวันตกดินพอเนาะ เดี๋ยวมีเพื่อนมาวิ่งด้วยยุ่งเลย ตอนนี้ก็ ใกล้ได้เวลาที่เราต้อง กลับแล้วนะครับ ที่นี่ มืดไวมากครับ ตอนนี้ หกโมง หกนาทีนะครับแต่ว่า ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว มืดเร็วมากเลย น้ำก็หิว อยากวิ่งต่อก็อยากวิ่งต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันมืดแล้วก็ เกรงใจครับตรงนี้ไฟไม่มีด้วยนะ เดี๋ยว ไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงต้องวิ่งกลับแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน ขาเป๋ได้ไปไหนเนี่ย ฮะ ฮะ เป็นไรเพื่อน อย่ากลัวดิ กลัวซะแล้วไม่เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมันวิ่งตามมาด้วย มาแล้ว ไม่ตามนะ ไปแล้วไปแล้วมันจะตามมา ไปครับเดี๋ยว มืดแล้วเราก็ เดินกลับกันดีกว่านะครับ ถือว่าเดิน เดินคูดาวกลับไปแล้วกัน อย่าวิ่งแล้วไปหาน้ำกินดีกว่าครับ ไปครับสนุกดีเหมือนกันครับวันนี้ ที่สุสาน เม่งหุยจังหวัดชลบุรีนะครับอากาศดีมากบรรยากาศดีมากครับ สุดยอดครับ ก็ได้สิบสองโลนะครับก็วิ่งช้าๆชิวๆหิวน้ำด้วยนะครับ ก็ถือว่า ระยะกำลังสนุกครับวันนี้ สิบสองโลบรรยากาศดีๆช้าๆชิวๆสุดยอดครับ ไป